เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับแอมไซยาไนด์ พี่น้องที่เคารพครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนในฐานะที่เป็นทนายความของผู้เสียหายของก้อย ศพสุดท้ายที่โดนฆ่า นะครับส่วนใครฆ่ากันเดี๋ยวไปดูที่ศาลนะส่วนศพสุดท้ายที่โดนฆ่าวางยาพิษที่ท่าน้ำที่ราชบุรีเทศบาลเนี่ย ผมเป็นทนายความให้กับแม่น้องก้อย ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนให้ทราบว่าผมเป็นทนายความให้แม่น้องก้อยเนี่ยมานานแล้ว แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรต่างๆ และก็ได้เข้าไปว่าความให้กับ คุณระพีแล้วและได้เจอกับคุณแม่น้องก้อยก็หลายครั้งแล้วเขามาที่สำนักงานมาอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งไว้ว่าผมจะเป็นทนายความผู้เสียหายในคดีแอมไซยาไนด์ถูกกล่าวหาวางยาพิษฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทนายเดชาจะทำหน้าที่ ช่วยเหลือเรียกคืนความเป็นธรรมให้กับผู้ตาย เพราะฉะนั้นให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์สบายใจได้ว่าผมจะไปช่วย ญาติคนตาย ให้ได้รับความเป็นธรรม ใครที่วางยาพิษก้อยตายมันต้องตายตกไปตามกันจุกรู ต้องตายตกไปตามกัน นะพี่น้องเห็นด้วยไหมนะใครที่วางยาพิษลูกความผมตาย ต้องตายตกไปตามกัน นะผมจะไปช่วยเหลือพนักงานสอบสวนช่วยเหลืออัยการเป็นทนายโจทก์ร่วม ช่วยกันดูทุกแง่ทุกมุมเพื่อให้ไม่มีช่องว่างทางคดี จะได้เอาคนที่ทำผิดมาลงโทษประหารชีวิตสถานเดียว เพราะการวางแผนฆ่าคนเนี่ยมีโทษสถานเดียวคือตาย นะ ใครที่แม่งวางยาพิษไว้นะแม่งนอนไม่หลับหรอก นะผมจะทำหน้าที่เต็มที่ นะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนและเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าทนายเดหรือพี่เดจะจัดการเต็มที่นะ นะครับจะทำเต็มที่ช่วยตำรวจ ช่วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยสำนักงานอัยการสูงสุด เอาคนร้ายมาประหารชีวิต นะใครที่วางแผนใครที่ร่วมกระทำความผิดมึงเตรียมตัวติดคุกและก็เตรียมตัวตายได้ถ้าวันข้างหน้ามึงติดคุก ผมไม่ได้บอกนะวันนี้มันทำผิดหรือเปล่าแต่วันนี้มันโดนกล่าวหาแต่ผมจะช่วยตำรวจช่วยอัยการในการว่าความ พยานบุคคลเก้าร้อยปากเอกสาร สองหมื่น กว่าหน้า คิดไปวิทมากูก็แก่แล้วจะอ่านไหวไหมเนี่ย ต้องตั้งทีมขึ้นมานะครับ ร่วมกับ ทีมงานทนายความของคุณละพีช่วยกันครับ กูจะอ่านไหวไหมเนี่ยกูอายุหกสิบแล้วเนี่ยปีนี้ นะเนี่ยจะไปช่วยอัยการเนี่ยกูจะอ่านไหวสองสองหมื่นหน้า พยานโจทก์เก้าร้อยปากโอ้ยสืบมันตายห่ากันละงานนี้กว่าจะเอาคนผิดลงโทษได้เนี่ยแม่งไม่ใช่ง่ายนะกฎหมายมันคุ้มครองอ่าผู้ต้องหามันเยอะ แต่ในชั้นนี้ยังถือว่าแอมยังผู้บริสุทธิ์ แต่ในคดีนี้ก็จะมีแถมครับ รองผู้กำกับอดีตผัวแอม จะต้องตกเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยอีกคนหนึ่ง นะครับนะข้อหาร่วมกันทำลายพยานหลักฐานช่วยแอม แล้วก็มีคนครับทนายทนายความของแอมครับ ตกเป็นผู้ต้องหาอีกคนเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคดีนี้ผมเนี่ยต้องไปต่อสู้กับแอมต่อสู้กับอดีตผัวแอมที่เป็นรองผู้กำกับแล้วก็ไปต่อสู้กับทนายของแอม นะครับทนายปากแดงอะนะ ซึ่งในชั้นนี้เธอก็ถูกเป็นผู้ต้องหาแล้วเดี๋ยวพอพอยื่นฟ้องเธอก็ตกเป็นจำเลย นะถ้าผิดก็ต้องติดคุก ถ้าติดคุกก็โดนถอนใบอนุญาตทนายความไม่สามารถว่าความได้สมมุติว่าทำผิดแต่ในชั้นนี้ก็ยังถือว่าแอมทนายปากแดงและอดีตผัวผู้กำกับของแอมยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาจุกรู จุกรู พี่น้องที่เคารพครับ คนสมัยนี้แม่งโคตรโหดเหี้ยมเลย วางยาพิษโอ้โหแม่ง ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ในชั้นนี้เราก็ต้องถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนทั้งทนายทั้งตำรวจทั้งแอมเนี่ยโอ้โหครบทุกอาชีพเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยประเทศเราแม่งจะมีเรื่องอะไรแบบนี้พี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ จุกรู จุกรูจุกรู แล้วก็ <coughs> แม่งประเทศไปทางไหนนะ สถานีโทรทัศน์อะไรต่างแม่งก็ไม่กล้าพูดพอพูดไปแม่งจะสั่งปิดทีวีบ้าง ข่มขู่อย่างนั้นมั่งแต่กูไม่กลัวแล้วกูแก่แล้วจะมาฟ้องหาอะไรกูก็ไม่กลัวแล้วเพราะกูแก่แล้วไม่นานก็ตายห่าแล้วก่อนตายก็น่าจะทำอะไรประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้างจริงไหมครับพี่น้องจุกรู จุกรู จุกรู นี่คือความชิบหายของประเทศ นะกินความชิบหายแม่งเห็นแล้วแปดเก้าปีแม่งยังว่ามีดีลลับไปตกลงกันแล้วที่ลอนดอน นะตกลงกันเรียบร้อยแล้วหลังจากกลับลอนดอนก็ไปคุยกันในวัดในป่าในอะไรมานี่ผมทราบมานะ ผมทราบมาจากไอ้พวกสวบางคนเนี่ยไอ้สวที่เลีย รองเท้าบูทแล้วก็ทราบมาจากไอ้พรรคพวกที่อยู่พรรคฝ่ายรัฐบาลอ่าพวกลุงทั้งหลายเนี่ยเขาเล่ามาเขาบอกเขาตกลงกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วก็ไปป่าไปอะไรกันเข้าป่าเข้าอะไรกันหมดตกลงกันเรียบร้อยแล้วประธานสภาจะเป็นใคร คือพูดง่ายเดี๋ยวก็จะมีการหักหลังพรรคก้าวไกลอันนี้ที่เขาเล่าให้ผมฟังนะเขาบอกพี่เดเขาตกลงกันหมดแล้ว ยังไงไงก็หมออ๋องก็ไม่ได้เป็นประธานสภาหรอก นะประธานสภาก็มีตัวมีอะไรเรียบร้อยเขาตกลงกันตั้งก่อนเลือกตั้งแล้ว นะแล้วตอนนี้เขากลับจากลอนดอนอะไรกันมาเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนายกคนต่อไปชื่อป้อม ก้าวข้ามความขัดแย้งจุกรู จุกรู เราจะได้นายกที่ชื่อป้อมเขาว่าอย่างนั้น อันนี้แหล่งข่าวจากสวบางคนที่ผมรู้จัก ที่เขาไปเลียรองเท้าบูทอยู่นะแต่เขายังเป็นเพื่อนผมอยู่พอเลียเสร็จเขายังมาอาพีเดเป็นงี้นะ พวกเลียรองเท้าบูทเนี่ย วันๆก็ต้องคอยเลีย เลียรองเท้าบูทแล้วก็เลียหน้าแข้งแล้วก็ตอนนี้ก็พูดง่ายเลียมาถึงไข่แล้วเพราะเลียมานาน แปดเก้าปีเลียมาถึงไข่แล้วไข่เคยเผด็จการนี่หดเลย นะเออต้องใช้ไวอาก้าแล้วมาเลียกันนะแต่ผมไม่บอกนะไอ้พวกที่ไปเลียไข่เนี่ยคนไหน นะเพราะว่าอะไรเราไปบอกว่าไอ้สสวคนนี้ไปเลียรองเท้าบูทเนี่ยไอ้ไอ้พวกส้นตีนนี่มันใจแคบมันฟ้องเลย เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อมันก็ฟ้องไม่ได้ จัดไป มันมาเล่าให้ผมฟังไอ้พวกเลียไข่ที่มันยังเป็นพรรคพวกผมอยู่บอกว่าอ่าพี่เด ตอนนี้นะอ่าพวกลุงทั้งหลายเนี่ย แล้วก็นายห้างในต่างประเทศเนี่ยเขาคุยกันจบหมดแล้วนะเขาจะเอาอ่าเอาเอาลุงป้อมเนี่ยเป็นนายกนะเพราะตอนนี้เขาก็ทำเล่นลิเกไปก่อน นะจูบปากกับก้าวไกลบ้างอะไรบ้าง นะแต่สักพักถึงเวลาเวลาเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร เขาก็จะมีพวกงูเห่า นะรับกล้วยรับอะไรกันหมดแล้วเรียบร้อยถึงเวลาแล้ว ประธานสภาของก้าวไกลก็จะไม่ได้เป็นอันนี้เขาคุยให้ผมฟังนะเขาบอกพี่เดสบายใจได้เลยไม่ต้องห่วงหรอก พิธาไม่ได้เป็นนายกหรอกประธานสภาก็ไม่ใช่ของก้าวไกล เดี๋ยวเขาจะหักหลังกันในวันที่มีการเลือกตั้ง นี่เขาเล่าให้ผมฟังเป็นพรรคพวกผม ก็นั่งกินไวน์กันนะ นะอุดมการณ์ทางการเมืองคนละอย่างแต่ยังเป็นเพื่อนผมนี่วันนี้ก็จะมีสองสามคนเนี่ย นะ เป็น อดีตสสของอ่าพรรคลุงเนี่ยเขาจะมาหาผมเนี่ยมาจ้างว่าความนะแต่ไม่ได้มาอะไรต่าง ถ้าเห็นหน้าแล้วพี่น้องจะอ๋อ คนดังเลยอ่ะวันนี้สองคนมาหาผมมาจ้างผมว่าความเอาตังค์มาจ่าย นะ ผมจะรับหมดนะไม่ว่าจะ เอ่อขอให้เป็นธนบัตรไทยแล้วกัน เนี่ยวันนี้คนดังเลยอดีตสสของพรรคสายลุงสองคนมาจ้างว่าความเอาตังค์มาให้ นะแต่ผมแต่ผมไม่กล้าโพสหรอกเพราะโพสปุ๊บไม่ทันหัวเราะเลยอ่ะโอ้โหคนดังมากเลยไม่ดังธรรมดา เพราะฉะนั้นผมก็ได้ข้อมูลข่าวสารจากคนพวกนี้แหละแต่ไม่รู้แม่งเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าประธานสภาเนี่ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หมออ๋อง เขาเขามีไว้เรียบร้อยแล้วเขาคุยกันจบแล้วเดี๋ยวเวลาวันเลือกตั้งเนี่ยเขาจะหักหลังก้าวไกล เพราะว่าเป็นการลงคะแนนลับไม่มีใครรู้เขาจะหักหลังวันนั้นเนี่ยกล้วยเก้ยเขาแจกกันจบแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ได้ประธานสภาพอหลังจากนั้นเขาก็เสนอชื่อ เขาก็เสนอชื่อลุงป้อม นะครับจบ นะเขาเล่าให้ฟังนะจริงเท็จไม่รู้อะแล้วเขาบอกว่าพรรคฝ่ายค้านก็จะเหลือแต่อ่า พรรคอะไร ก็พรรคก้าวไกลนะพิธาก็จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านนี่นี่เขาเล่าให้ผมฟังนะ ผมก็ฟังไปผมไม่ว่าหรอกเพราะเราก็ฟังเขามา ฟังจากเนี่ยพวกเนี่ยสวสายเลียอ่าเลียตีนเผด็จการเนี่ยสวสายเลียตีนเผด็จการเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟัง แล้วก็มีอ่านักการเมืองสายอ่าลุงตู่ลุงป้อมเขาก็เล่าให้ฟังก็เพื่อนฝูงกันนั่งกินไวน์ก็เล่าให้ฟังเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยววันวันวันเลือกอ่าประธานสภาคะแนนลับเขาก็หักหลังเลยเพราะอะไร เพราะว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคที่เขาเรียกว่าพรรคประชาธิปไตยจอมปลอม นะ คือเป็นประชาปากเนี่ยเวลาหาเสียงประชาธิปไตยประชาธิปไตยผมพร้อมที่จะลงถนนพร้อมกับพี่น้องครับอ่าเนี่ยอ่าแต่แม่งไม่เคยลงเลย คือพูดอย่างเดียวผมพร้อมลงถนนกับพี่น้องครับแต่กูไม่เคยลงอ่ะ นะกูไม่เคยลงอ่ะ นะมีแต่กูกูอ่ะยุยงส่งเสริมให้คนอื่นไปลงถนนสุดท้ายนะแม่งติดคุกหมดกูก็ไม่เคยไปช่วยเหลือครับ ผมได้ข่าวมาไอ้พรรคประชาธิปไตยจอมปลอมเนี่ยเขาก็จะลงคะแนนให้กับ อ่าประธานสภาที่เป็นของพวกเขาคือพวกลุงเนี่ย นะเพราะนั้นก็ อ่าหมออ๋องก็จะไม่ได้เป็นอันนี้ก็คือฝั่งที่เขาพูดมานะจริงเท็จไม่รู้อ่ะนี่ผมฟังเขามาเลยนะฟังจาก นะไอ้พวกสายลุงแล้วก็ไอ้ไอ้สายไอ้สว เลียตีนเผด็จการผมใช้คำนี้แล้วกันนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครนะ พอบอกปุ๊บไปไง แม่งฟ้องกูอีกเพราะไอ้พวกนี้มันใจแคบไอ้พวกกระจอกผมอยากใช้เนี่ยบางคนก็เรียกไอ้สวะพี่น้องเรียกว่าอะไรดีเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ นะครับพี่น้องครับ อ่า